Yo A V A ว่า Yo เผลอแป๊บเดียวอายุ19เอาจริงๆไม่อยากจะโตเลยอาจจะไม่มีพรจากพระเจ้าความซวยเลยลงเอยเคยเกือบตายในคืนนั้นกู Get High เป็นเรื่องน่า surprise ที่ตื่นมากูรอดตายหลายครั้งที่พบเจอแต่เรื่องแย่ๆแค่กูได้ก้าวเดินแต่มันก็หนีไม่ได้แน่ๆคนเรามันต้องเจอมันน่าบังเอิญอย่าท้อไปเลยเราต้องเผชิญกับมันให้ได้ปล่อยให้ทุกอย่างมันลงเอยเงยหน้าสู้กับมันอะไรที่เจอในแต่ละวันเรารู้ตัวเองอะไรสำคัญมันยังไม่สายเพราะว่าเรายังไม่ตายมันมีความหมายถ้าตั้งใจทำชีวิตไม่ได้มีแค่สีดำแม้เราต้องเจอกับคนระยำพบเป็นประจำก็ปล่อยแม่งไปดิปล่อยให้มันเป็นอดีตชีวิตคนเรายังมีค่าอย่าได้ให้ใครมาบีบจะปีนี้หรือปีหน้าเราก็ต้องเจอมันอีกอย่าติดอะไรกับมันมากจะตัดให้ขาดแล้วก็ไม่ผิด มีหลายคนที่ยากจนประเทศนี้มันอยู่ยากเหมือนรัฐบาลมันฆ่าคนเอาดีเข้าตัวเองไม่เคยสนใจประชาชนผ่านมากี่เดือนกี่ปีประเทศก็มีแต่ล่มจมไม่เคยจะรุ่งเรืองทั้งบ้านเมืองมันวุ่นวายคนเห็นแก่ตัวก็เยอะกูละโคตรกุ้มใจเอาจริงๆอยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะไปยุ่งใครเพราะกูมีทางที่ยังต้องมุ่งไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรื่องพวกนี้กูจะทนมาเป็นปีอ่ะเบื่อจะตายสุดจนเต็มทีอ่ะทุกคนนั้นคิดหมดว่าตัวเองดีอ่ะบางคนอยู่เฉยๆก็โดนตีอ่ะมีแต่อะไรไม่เป็นธรรมต้องเข้าใจว่าทำไมไม่อยากโดนต้องระวังก็เพราะว่าโลกมันไม่สวยงามเราก็ต้องปรับตัวตามบางคนทำไมใจดำเห็นแก่ตัวไม่ฟังใครไม่เข้าใจอะไรกันหรือว่ามีเด็กแค่โกงกำไรบริหารได้โคตรประหลาดแต่มีบางคนไม่ได้สักบาททั้งที่โรคโควิดระบาดแต่มึงกับเลี้ยงตัวเองไม่ขาดเลย ทำไงได้นับวันก็ยิ่งแย่ แค่เราต้องปรับตัว นี่แหละชีวิต ทั้งเหี้ยและดีปะปนกันไป แต่สุดท้ายทุกคนก็จบแบบเดียวกันหมด เย่ VARA.